เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับเตือนภัยฝนฟ้าพายุพยากรณ์อากาศเช่นเคยนะคะ สำหรับวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 2565 เรามาดูเส้นทางและแนวโน้มของฝนในช่วงปลายเดือนนี้ถึงเดือนหน้ากันเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับในช่วง 26 ถึง 28 นี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนในช่วง 29-30 มิถุนายน 2565 ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะและหลังจากนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาเปิดเผยว่าคาดว่าช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 จะมีพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือด้านตะวันตกและเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ ซึ่งส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกหลังจากนั้นช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนอาจมีพายุหมุนเขตร้อนจำนวน2ลูกเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือซึ่งได้เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ในประกาศเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทย 2565 โดยจะส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากและก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่ ทั้งนี้ประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูฝนประมาณกลางเดือนตุลาคม ส่วนภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกต่อไปจนถึงกลางเดือนมกราคม 2566 นางชมพารี ชมพูรัตน์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้กล่าวไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดแชร์เพื่อเป็นข้อมูลและประโยชน์แก่ผู้อื่นเช่นกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ